สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่วง Seven Knights Guide นะ โดยในครั้งนี้ผมก็จะขอพูดถึงระบบการออก skill ของ AI นะครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าในเกมนี้เราอยากให้ตัวละครไหนออก skill ในการ PVP เนี่ยก็ควรจะใส่ค่าจุดอ่อนให้เยอะ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสการออก skill เพิ่มขึ้นของตัวละครนั้นนะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะทำให้ดูก็คือการคำนวณหาค่าว่าที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะแค่ไหนนะครับ โดยอย่างแรกเนี่ยผมอยากให้ไปที่ตัวละครที่เราทำการเอาลง PVP นะ และเข้าไปดูข้อมูลค่าจุดอ่อนของตัวละครนั้นนะครับ ที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนะ อย่างเช่นเนี่ยครับทูตผมก็บวก 70%นะ แล้วก็แต่ละตัวละครก็เข้าไปเช็คเลยนะครับ แล้วก็ให้จำเอาไว้นะ โดยสิ่งที่ต้องจำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราใส่สัตว์เลี้ยงที่บวกจุดอ่อน หรือใส่ตัวละครที่เป็นตัว buff ที่บวกจุดอ่อน เช่นแกริดัสอะไรอย่างนี้นะ ให้เราบวกเพิ่มเองอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันจะไม่แสดงอยู่ในค่าไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้มันเป็นค่าข้อมูลตัวละครเฉพาะสิ่งของที่เราใส่ลงไปหรือพวก potential นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครใส่พวกสัตว์เลี้ยงหรือตัว buff เพิ่มเนี่ยให้บวกเข้าไปเองนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้าคำนวณกันเลยนะเอาล่ะครับนี่ก็คือหน้าคำนวณการหาเปอร์เซ็นต์การออก skill ของแต่ละตัวละครนะครับ โดยที่เริ่มต้นเนี่ยให้ทำการแยกก่อนนะครับว่าแต่ละ skill เนี่ยนับเป็น1นะครับ อย่านับเป็นตัวละครหนึ่งนะ แต่ละ skill จะแยกกันนะครับ พอแยก skill กันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เริ่มต้นให้ตั้งสมการนะครับ เลขตัวสีเหลืองที่เขียนว่า 100 อันนี้ให้ใส่เหมือนกันทุกตัวละครนะ มันคือค่าตั้งต้นนะครับ บวกข้างหลังที่เป็นเลขสีแดง อย่างที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ ทูตผมบวกโอกาสจุดอ่อน 70% เพราะฉะนั้นก็ใส่ไปว่า 70 นะครับ แล้วก็ skill บนกับ skill ล่างเนี่ยก็ถือว่าเป็น skill ของทูทั้งคู่ เพราะฉะนั้นก็ใส่ 70 บนล่างเลยนะ แล้วก็ที่ผมเขียนว่าบวก 10 แล้วก็บวก 7 ของตัวสไปซ์เนี่ยก็คือค่าจุดอ่อนของแต่ละตัวละครนั่นแหละครับ เสร็จแล้วให้เราหารด้วยตัวเลขสีเขียว ตัวเลขสีเขียวมาจากไหน ตัวเลขสีเขียวมาจากการที่นำตัวเลขสีเหลืองและสีแดงบวกรวมกันทุกตัวละครเลยนะครับ ก็เอาทุกตัวรวมกันเลยนะ ถึงจะได้เลขสีเขียวมานะครับ พอเราได้มาแล้วเนี่ยให้เราหารด้วยตัวเลขรวมเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะแสดงคำตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับว่าแต่ละ skill เนี่ยมีโอกาสการออก skill เนี่ยมากน้อยต่างกันแค่ไหนนะ อย่างที่เห็นนะครับว่าทูตที่ผมเน้นไปที่จุดอ่อนเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์การออก skill มากกว่า skill ของตัวละครอื่นนะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเพิ่มแค่ 70 เนี่ยมันดูไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับ แต่ลองคิดดูนะ 14% skill บน skill ล่างเนี่ยรวมกันก็ 28 นะครับ เกือบเกือบ 30 ประมาณเกือบเกือบ1ใน3เนี่ยนะครับ แสดงว่าทูตผมเนี่ย มีโอกาสออก skill 1 ใน 3 เทียบกับทุกตัวละครเลยนะ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าทูตผมเนี่ยบวก 70%เนี่ยก็ไม่แทบไม่ค่อยห่างจากเปอร์เซ็นต์ของการออก skill ของตัวละครอื่นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากให้เปอร์เซ็นต์การออก skill เยอะๆเนี่ยก็อัดลงไปเยอะๆเลยนะ แต่เปอร์เซ็นต์ของอันอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ลดน้อยลงแบบมโหฬารนะครับ มันก็ยังมีความไล่เลี่ยกันอยู่ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เวลาออก skill แล้วเนี่ยบางทีทำไม AI ตัวละครหน้าที่เราไม่ได้ใส่จุดอ่อนให้เลยเนี่ยมันถึงยังออก skill กันแบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับ โดยเฉพาะไอตัวละครที่เรายิ่งไม่อยากให้ออกเนี่ยมันก็ออกจ้างเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบอกว่าท่านซวยเองนะครับ นี่ก็คือวิธีการกลบความซวยในการออก skill นะครับ ก็ยัดจุดอ่อนลงไปเยอะๆนะเอาละครับผมก็ขอพูดสรุปเรื่องเมื่อกี้หน่อยนะครับ ก็คือสรุปแล้วการยัดจุดอ่อนเนี่ยมีผลจริงๆนะครับ ต่อการออก skill เพียงแต่ว่าอย่างว่าล่ะครับ ถ้าเราไม่ยัดจุดอ่อนเยอะจริงๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้ทิ้งห่างกันแบบโขนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสการออก skill แบบพลาดเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะ ก็ภาวนาขอให้ทุกท่านเนี่ย AI ออก skill กันสวยๆแล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ